สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆอยู่กับผมนะครับ Ham Thachaphol เช่นเคย และวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับของที่ระทึกนะครับซึ่งเป็นของชิ้นแรกเลยของผมเองออกแบบโดยตัวผมเองทุกๆขั้นตอนนะครับดังนั้นอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาดูของจริงกันก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวสั้นๆให้ดูนะครับนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับน่เป็นแก้วกาแฟกลิ่นเลือดนะครับไม่ใช่กินเลือดนะกลิ่นกลิ่นเลือดนะครับแหมก็ตั้งให้มันดูเวอร์วังไปอย่างนั้นแหละครับจะได้เหมาะกับช่องเอ่อคดีฆาตกรรมนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเอ่อความพิเศษของแก้วนี้เป็นยังไงครับจริงๆมันก็เป็นแก้วที่ผม เรียกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อดื่มกาแฟมากๆนะครับโดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยเคยมีเพื่อนแชร์เอ่อเป็นเป็นภาพตลกๆให้ให้ดูนะเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ตื่นขึ้นมาเอ่อเพื่อแบบกินกาแฟให้แบบมันหายง่วงแต่จริงๆเราตื่นขึ้นมาเพื่อดื่มกาแฟโดยเฉพาะนะครับซึ่งค่อนข้างตรงใจครับก็รู้สึกว่าตื่นมาก็ต้องดื่มกาแฟเป็นอย่างแรกเลยนะครับแบบโหยหามากๆแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเอออย่างนั้นเราทำแก้วออกมาแบบดื่มเองดีกว่าก็เลยนั่งวาดรูปครับเป็นรูปที่วาดเองแต่ก็ต้องออกตัวนะครับว่าเป็นคนชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กเพราะว่าตอนที่คุณครูสอนหนังสือนะครับก็จะชอบแบบนั่งวาดรูปการ์ตูนนะครับให้เพื่อนๆอ่านกันดังนั้นก็จะมีฝีมือที่ไม่ค่อยดีมากแต่ก็ยังพอวาดเป็นรูปเป็นร่างได้เนาะก็เลยวาดนะครับ ไปลงสกรีนแก้วตัวเองหลังจากที่ได้ลองใช้แล้วครับก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดเราเนี่ยจะสามารถสร้างของที่ระทึกนะครับหรือว่าของที่ระลึกนี่แหละเป็นของตัวเองได้ผมมีความใฝ่ฝันครับที่อยากจะทำเหมือนกับเป็นงานทางด้านศิลปะนะครับเพื่อออกขายหรือว่าทำเป็นอาชีพอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าก็คงไม่ถึงขนาดเป็นอาชีพก็เลยทำมาเป็นของที่ระลึกสำหรับแฟนๆนะครับที่ไม่ได้ลำบากละกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะอ่ะเรามาดูแก้วกันเลยดีกว่าพูดไปต้องนาน แก้วใบนี้ครับถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะก็จะเห็นว่าเป็นรูปวาดของผมเองนะครับลักษณะก็คือเป็นแก้วเนาะแล้วก็อ๋อมีเลือดไหลย้อยออกมาครับ <laughs> แล้วก็มีหัวกะโหลกนะครับเป็นลายแก้วสีเทานะครับวางอยู่บนมีดอิโต้ที่มีลูกตาสองลูกครับแหมให้อารมณ์เหมือนมนุษย์กินคนอย่างไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็ หวังว่าจะเป็นรูปที่ชวนให้ดื่มกาแฟลงอยู่นะครับส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นคำที่คิดขึ้นมาเองเนาะแบบ ขำๆครับก็บอกว่า I love coffee ครับ not blood ก็คือแบบเออเออฉันยังรักการดื่มกาแฟอยู่นะไม่ได้ดื่มเลือดนะครับแล้วก็มีเป็นเหมือนชื่อนะครับเป็นลายเซ็นนะครับว่า Ham Thachaphol แก้วใบนี้นะครับด้านในก็จะเป็นสีแดงนะครับตั้งใจเลยนะบอกโรงงานเลยว่าขอด้านในเป็นสีแดงแล้วก็หูจับเป็นสีแดงนะครับจะได้มีความรู้สึกแบบ เป็นกลิ่นเลือดจริงๆนะครับดูโรคจิตยังไงก็ไม่รู้อ่ะครับก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะมีแก้วเหมือนกับที่แฮมใช้ใบนี้นะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อกันมาได้เดี๋ยวจะ ลงรายละเอียดนะครับในการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ในอีกหลายช่องทางครับใน Facebook พี่แฮมเองด้วยก็เดี๋ยวจะ ลงรายละเอียดไว้นะครับรวมถึงใน YouTube ก็จะเดี๋ยวจะมีโพสต์จะสั่งช่องทางไหนก็ได้ครับเพราะว่าจะเป็น Google Form ให้กรอกเหมือนกันโดยรบกวนเพื่อนๆนิดนึงครับก็เนื่องจากพี่แฮมทำมาแค่ห้าสิบใบนะครับเป็น Limited Edition จริงๆดังนั้นจะให้เพื่อนๆสั่งได้มากสุดแค่ห้าใบต่อคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ใครเกิดจะไปแจกงานวันฮาโลวีนแล้วเหมาไปเลยแบบ สามสี่สิบ ใบก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นจะไม่ได้เนาะดังนั้นก็จะจำหน่ายแค่ห้าสิบใบเท่านั้นนั้นใครเร็วใครได้นะครับห้าสิบใบเท่านั้นเองถ้าคนละห้าใบก็ได้สิบคนแฟนๆ Subscribe กันหมื่นคนนะครับก็หนึ่งในพันนะครับก็ขอให้ได้แล้วกัน โอเค ราคานะครับอยู่ที่ใบละสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้รวมส่งรวมส่งแล้วนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะสั่งห้าใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบหรือห้าใบเนี่ยราคาไม่มีการคิดค่าส่งเพิ่มเติมครับโดยผมจะให้ส่งจากโรงงานเลยนะครับโรงงานที่ผลิตเนี่ยไปถึงบ้านเพื่อนๆเลยดังนั้นนิดนึงครับเนื่องจากพี่แฮมก็ไม่ได้ไปเปิดนะเนาะไม่ได้ไปเปิดเช็คดูจากโรงงานดังนั้นตอนที่แกะกล่องนะครับฝากเพื่อนๆถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยเนาะเกิดกรณีแบบแก้วแตกแก้วร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ add Facebook พี่แฮมมานะครับ search ว่า Ham Thachaphol ใน Facebook เนาะแล้วก็ ทำการ inbox มานิดนึงครับส่งคลิปมาให้พี่แฮมดูนิดนึงเดี๋ยวพี่แฮมไปช่วยเคลมให้นะครับที่โรงงานให้ส่งใบใหม่ไปให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยังไงก็ฝากถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงเพราะว่าเขาน่าจะขอดูเป็นหลักฐานนะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับอของที่ระทึกนะครับชิ้นที่หนึ่งของพี่แฮมก็หวังว่าจะได้ รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆที่ สามารถสนับสนุนให้ได้ครับสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่มีรายได้หรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับแค่มาฟังคลิปของผมก็ดีใจมากๆเลยจริงๆนะครับมันน้อยคนนะที่จะมานั่งฟังพอดแคสต์แบบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันดังนั้นแค่เพื่อนๆเข้ามาฟังมาเปิดทิ้งไว้บางคนบอกเออไม่แบบช่วยดูโฆษณาให้เพียงอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นอะไรที่แค่นี้ผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็มันเป็นพลังในการที่จะทำผลงานดีๆต่อไปอย่างแน่นอนดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแก้วกาแฟกลิ่นเลือดหลายๆคนอาจจะสังเกตเสื้อพี่แฮมนะเสื้อพี่แฮมก็วาดเองเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ยังไม่จัดจำหน่ายนะครับทำมาแค่ตัวเดียวใส่นอน ใส่นอนเองนะครับไว้อาจจะถ้าคิดจะทำเสื้อก็ไว้โครงการของที่ระทึกสองแล้วกันนะครับไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็รีวิวแก้วแบบเบาๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะแล้วดูแลตัวเองดีๆนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าใน File Not Found หรือว่าในช่องของตัวพี่แฮมเองไม่ว่าจะเป็นคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found หรือว่าลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับตอนนี้มี collab กับซากุระเที่ยงคืนด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตั้งใจทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนอีกเรื่อยๆเลยสัญญาครับแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ